Premium Beat dot com.
วันนี้ผมมีรถสวยๆหนึ่งคัน จะนำเสนอนะฮะวันนี้รถครอบครัว พี พี วี นะฮะรถอเนกประสงค์ต้องต้องคันนี้เลยนะครับผม Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับรถโฉมปี สองพันสิบหก คันนี้เลยนะฮะรถสวยๆ สภาพเนียบๆนะครับผม สวัสดีครับผมต๊อปแต๊ปนะฮะจากบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัด รถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวันนี้ผมจะพามาดูนะฮะมาชมเจ้าตัวนี้เลยรถครอบครัวนะครับเจ้า Fortuner คันนี้นะฮะราคาเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมตัวนี้ไมล์น้อยด้วยนะฮะเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นเองเจ้าของเดียวนะฮะรถคันนี้นะครับผมไม่ใช่รถบริษัทแน่นอนนะฮะใช้มือเดียวแน่นอนนะครับรถคันนี้สวยเดิมนะฮะอุปกรณ์ต่างๆออปชั่นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผมรถคันนี้นะฮะไม่ต้องพูดถึงเรื่องออปชั่นนะฮะก็รู้กันอยู่นะครับว่ารถคันนี้มีออปชั่นอะไรบ้างนะครับจะเน้นความสวยความเดิมเป็นหลักมากกว่านะครับที่นี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโคมไฟนะฮะของเดิมจากโรงงานกระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะครับผมตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ได้เป็นสีบรอนซ์นะฮะสีเดิมโรงงานเช่นกันนะครับก็ขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะขัดสีให้ใหม่รอบคันนะครับเนื่องจากว่ามีรอยขีดข่วนค่อนข้างเยอะนะฮะตัวนี้ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับใส่ยางของกู๊ดเยียร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับยางสภาพสวยเลยยางใหม่ๆนะฮะตัวนี้นะครับกระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถนะครับก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับผมคันนี้นะฮะมีบันไดมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้อ่านี่รถคันนี้สวยเดิมแน่นอนจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะฮะด้านหลัง Fortuner นะครับตัวนี้เป็นไฟฟ้านะฮะเปิดแบบไฟฟ้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม Fortuner เอกลักษณ์ของเขานะฮะก็แบบนี้เลยเบาะ เบาะแถวสามนะฮะก็พับและยกขึ้นด้านข้างเก็บด้านข้างแบบนี้เลยนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า Fortuner ตัวแรกนะฮะก็ไล่มาจนถึงตัวปัจจุบันนี้นะฮะก็ยังเป็นการพับเก็บแบบนี้อยู่นะฮะนี่ความเดิมของรถนะครับนี่หัวน็อตนะฮะไม่มีรอยแกะขันเลยนะครับผมเน้นขายรถสภาพเดิมนะฮะ รถเดิมๆสวยๆนะฮะคัดเกรด A คุณภาพมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะฮะคันนี้ ตัวนี้นะครับ Fortuner นะฮะภายใน ถ้าตัว สองจุดสี่ นะฮะคันนี้จะได้เป็นภายในสีน้ำตาลนะฮะเบาะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะฮะตัดกับสีดำนะครับผมคันนี้นะฮะเบาะแถวสองก็สวยเช่นกันนะฮะยังคงสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับตัวนี้ได้แอร์มาให้แล้วนะฮะมีแอร์หลังนะฮะเป็นแอร์แถวสามตอนนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับออปชั่นนะฮะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ภายในเป็นสีน้ำตาลนะฮะตัดกับ คอนโซลที่เป็นสีดำตรงนี้นะครับผมเครื่องเสียงนะฮะก็มีจอมาให้มีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นะฮะ Fortuner ของเรานะครับผม อ่า แอร์นะฮะส่วนแอร์เป็นดิจิตอลนะฮะแอร์แบบดิจิตอลสามารถปรับแยกได้นะครับอุณหภูมิซ้ายขวานะครับแล้วก็มีระบบ multifunction นะฮะแล้วก็มี navigator นะครับผมตอนนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะฮะสามารถสั่งงานเครื่องเสียงได้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับไมล์น้อยมากๆนะฮะบอกเลยนะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับผม ตอนนี้ Fortuner นะฮะที่ก็จะมีโหมดมาให้สองโหมดก็คือโหมด Eco Mode และ Power Mode นะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะสวยเดิมไหมมีรอยแกะขันไหมนะฮะเครื่องเคยซ่อมมาหรือเปล่านะครับดูตรงไหนเดี๋ยวผมพาดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับผม Fortuner เครื่อง สองพันสี่ นะฮะ สองจุดสี่ นะครับผมเครื่องยนต์สวยเดิมจากโรงงานนะฮะหัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเช่นกันนะฮะสติกเกอร์รอยเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็ <coughs> นี่หัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับอ่าคานหน้าเดิมจากโรงงานนะฮะ ตัวนี้ได้เป็นเพจเดิมนะฮะนี่เน้นเน้นตรงนี้เลยนะครับ เพจเดิมจากโรงงานเพจตรงปีนะฮะมีมอกสติกเกอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์ยังสวยอยู่ไม่มีรอยแกะขันเลยนะครับผม ใครที่มองหารถครอบครัว แบบนี้อยู่รุ่นนี้อยู่นะฮะไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับ Fortuner คันนี้นะครับผมใครที่สนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับหรือว่าช่องทางแฟนเพจ Facebook รถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับผมฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะฮะบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับผมใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้นะฮะต๊อปแต๊ปคนนี้นะครับมีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดให้แน่นอนนะฮะแล้วก็รถนะครับเราสามารถจัดส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านได้ทั่วประเทศแล้วก็ทำสัญญาให้ลูกค้าถึงที่บ้านทั่วประเทศเช่นกันนะฮะเพียงแค่โทรมาหรือว่า add ไลน์เข้ามาคุยกันนะฮะเพียงเท่านี้ก็สามารถ ซื้อรถคันนี้ได้นะฮะง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องเดินทางลงมาถึงที่จังหวัดอุบลนะฮะที่ร้านของเรานะครับผมใครที่สนใจติดต่อเข้ามาเลยนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้ใช้รถก่อนแน่นอนนะครับผมสวัสดีครับ